เราเนี่ยจะมาลองเก็บของเก่าขายในรายการวัยรุ่นร้อนเงินครับผมทุกคน อุ้ยเยอะเจ๊ วันนี้กูต้องรวย โอเคครับผมทุกคนกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนเห็นรถคันนี้ไหมครับทุกคนยูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะแบบ
ถอยรถสปอร์ตรถแบบเฟี้ยวๆรถเปิดประทุนรถแบบยุโรปใช่ไหมครับทุกคน
แต่ผมครับทุกคนผมถอยคันนี้มาครับทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะซาเล้งปะเรียกว่าซาเล้งเหรอวะ
รถเข็นรถเข็นดิ
รถไม่รู้เรียกว่าอะไรครับแต่ว่ามันคือรถเข็นครับทุกคนคือที่ผมถอยรถเข็นมาเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าช่วงเนี้ยครับมันเป็นยุคที่แบบข้าวยากหมากแพงหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบประสบพบเจอปัญหาเกี่ยวกับพวกแบบเงินเงินทองทองถูกไหมซึ่งพี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนครับที่แบบประสบพบเจอปัญหาด้านแบบเงินทองเดือนนึงเนี่ยเข้ามา 50,000 ไอสัตว์ออกไป 80,000 ชีวิตนี่คืออยู่ยังไงวะเนี่ยวันนี้ครับทุกคนเราจะมาอยู่ในรายการวัยรุ่นร้อนเงินครับผมทุกคน เราเนี่ยจะมาลองเก็บของเก่าขายได้เห็นคนที่แบบเก็บของเก่าขายไหมพวกที่แบบเป็นขวดเป็นแบบเหล็กแก้วเป็นกระดาษนี่นั่นเคยเห็นกันใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นเคยเห็นเคยเห็น
หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันครับก็เดี๋ยวเนี่ยผมจะลองเก็บพวกสิ่งเหล่านั้นดูแล้วเอาไปขายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้เงินกี่บาท
จะรวยไหม
เต้ยคิดว่าได้เยอะปะ
ถ้าเกิดได้มากพอเราอาจจะได้เงินหลายบาทอยู่นะแต่พี่ดูรถเราอะจะได้ถึง 100ไหมเนี่ย
ใช่เหรอ เฮ้ยรถเราก็ใส่เยอะนะรถเราก็ใหญ่นะรถเราอะไม่ถูกนะทุกคนนะบอกก่อน 2,000 ไอ้สัตว์แล้ววันนี้พี่ต้องแบบไปคุยขยะเลยเหรอ
ใช่เราต้องแบบไปหาเก็บขวดเก็บเศษเหล็กเก็บทุกสิ่งอย่างที่ขายได้อะ
สรรหาให้กูทำเลย
<laughs>
ซึ่งผมก็ได้แบบเตรียมของเรียบร้อยแล้วก็นี่มีถุงมือแล้วก็มีแมส
คือมากพี่เป็ดทรงได้เลยเนี่ย
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บของเก่าขายกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้ถึงร้านหรือเปล่า นี่ผมเจอนี่แล้วเห็นตั้งนานแล้วเนี่ยนี่ครับทุกคนของเก่าที่จะมาขายกันนะก็ยังเหม็นเลยสักขวดน้ำอันนี้ขายได้
ขายได้ขายได้
ได้แล้วครับหนึ่ง
เป็นไง
เหม็นนี่นะใส่แมสสี่ฉันยังเหม็นน่ะนี่โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราได้ขวดน้ำแล้ว2 ขวดครับอันนั้นรถอนาวะ
ไม่มีคนนั่งข้างในเลยแม่
ไม่มีคนนั่งเลยเหรอทวนครับคือผมเนี่ยได้ไปทำการ research มาแล้วว่าแบบพวกของกงของเก่าอะไรเงี้ยอะไรสามารถขายได้บ้างของที่แบบเขาจะรับซื้อนะครับทุกคนหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3อย่างก็คือพวกขวดพลาสติกอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งจะเป็นพวกขวดแก้วขวดเบียร์ขวดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นพวกแบบกระดาษลงกระดาษลังอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างสุดท้ายรถมาการที่คนเราจะเก็บของเก่าขายนะครับหูตาต้องไวต้องแบบคอยดูตลอดว่ารถหน้ารถหลังเนี่ยเป็นยังไงเยอะๆกระดาษเปียกขายได้วะ
เนี่ยลังขายได้หมดเลยนะ
นี่น่าขายได้ครับทุกคนเราเจอขวดแล้วเนี่ยขวดเนี้ยขายได้บอกให้ครบก่อนละกันอย่างสุดท้ายที่ขายได้นะครับกระป๋องอะกระป๋องน้ำอัดลมนู่นนั่นแหละครับทุกคนอันนั้นจะขายได้
อ่า เศษเหล็กก็ขายได้
เหนื่อยแล้ววะ
เพิ่งเริ่มต้นยังไม่ออกจากนอกหมู่บ้านเลย ลังเต็มหน้าบ้านเลยอ่ะ
หลังนี้มีของเยอะทุกคน
น่าจะได้หลายบาทอยู่นะเนี่ย
น่าหลายบาทนะเนี่ยมีเหรอวะไม่เอาเดี๋ยว ขโมยไม่ดีครับทุกคนเราต้องขออนุญาตก่อนรถมา
<laughs>
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ข้างถนนเรียบร้อยแล้วก็คือที่มาข้างถนนเพราะว่าข้างถนนเนี่ยมันน่าจะมีพวกแบบเศษนู่นเศษนี่เยอะคนขับรถแล้วก็โยนทิ้งไงเลยคิดว่ามันน่าจะเยอะครับก็เลยลองออกมาเดินหาข้างถนนรถเยอะว่ะเต้ยผักมาตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
มีแต่หญ้าทุกคนไม่มีอะไรเลยอ่ะก็เดี๋ยวเราเดินหาของต่อครับทุกคนไป โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้วครับทุกคน
หนึ่งกระป๋องก็มีค่าเป็นเงินได้
อุ้ยมีหอยทากด้วยขอรับปะเนี่ยมีหอยทากด้วยโอเคได้กระป๋องแล้วไปกันต่อครับทุกคนเหนื่อยวะ
ไหน เพิ่งเริ่มต้น
ได้ถึง100ปะเนี่ย
ยังไม่ถึง
อ่ะไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงโซนที่ผมเห็นเขาทิ้งขยะกันครับทุกคนดูนี่เนี่ยมีขยะเต็มเลยครับแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้เพราะนี่เป็นที่ส่วนบุคคลครับเราไม่สามารถเข้าไปได้ผมก็เลยอยู่แค่ตรงนี้แล้วกัน
ได้แล้วหนึ่งขวด
กูยังเหม็นนะแต่เราไม่มีทางเลือกครับเราต้องทำเพราะเราต้องการเงินเรามันวัยรุ่นร้อนเงินครับทุกคน
ได้อันนี้ได้
เจอแก้วหนึ่งครับ
<laughs>
สะบัดผมก็มาพรีเซนเตอร์ซันซิลหรือเปล่านี่กงยูแน่ๆโอ้ยตายเถอะ
อันนี้น่าจะผ่านมาหลายทศวรรษแล้วครับทุกคนดูสภาพขายได้เหรอวะ
ขายได้ขายได้
น่าจะได้ลองเก็บไปก่อนเผื่อขายได้
คาดหวังว่าจะได้กี่บาทวันเนี้ย
ขอสัก200พอกินข้าวพอ
100 โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปที่ต่อไปครับตรงนี้หมดแล้ว
ต้องเอาแม่เราต้องหาเงินไง
ยูทูบเบอร์ตกยุคแล้วกูซ้อมไหมครับเผื่อแบบยูทูบเบอร์ทำแล้วมีคนดู มีแต่เศษอาหารครับทุกคนเดี๋ยวไปที่ต่อไปกัน เจอของแพงครับทุกคนอันนี้ต่ำๆหน้ามี 2,000 ผงทอง อันนี้ได้ปะเต้ย
โอ้ยใครเอาหนูมาทิ้ง
สภาพดีนะน่าจะขายได้เอาไปก่อน
เก็บไปเก็บ
มีงูปะเนี่ย
คงไม่มี
เอาไปต่อไปต่อ ไปเริ่มได้เยอะแล้วนะได้เยอะแล้วนะ
เริ่มได้เยอะแล้วเริ่มได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้วนะทำไปเล่นนะ ป๋องกระป๋องกระป๋องไปต่อไป เจอของที่เด็ดครับทุกคนนี่
เจออีกแล้วนะฮะ
อุ้ยอันนี้ดีเลยเนี่ยขายได้เนี่ยกระดาษลังให้หมดเอาให้หมดกระดาษลัง
ลัง
กูมาทำอะไรวะ
เพื่อหาเงิน
เจอลังกระดาษครับ เยอะแล้วไปต่อไปต่อวันนี้กูต้องรวย
คือแล้วเนี่ย
เจอคลังสมบัติครับทุกคนไม่เลิกงานไม่ยากจนครับอันนี้เจอแหล่งแหละเจอทิกมาตรงถังขยะหน้าพวกแบบร้านสะดวกซื้ออะพวกพลาสติกจะเยอะไปต่อไปซื้อน้ำสักแก้วกินเหนื่อยมาไปซื้อขอซื้อน้ำกินน้ำหนึ่งครับทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยเดินหาพวกเศษกระดาษเศษแก้วเศษเหล็กเนี่ยมาเป็นเวลาประมาณแบบเกือบ15 ทีแล้วในคลิปอาจจะน้อยนะครับทุกคนแต่ผมเดินมาแบบ15 ทีแล้วคุณดูเหงื่อดิ คือไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยเอาจริงผมเพิ่งรู้แบบการแบบเดินหาของไม่เหนื่อยขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าแบบสบายๆคิดว่ามันจะหาง่ายครับทุกคนเหมือนแบบปกติที่เราไปไหนมาไหนอะเราจะเจอพวกแบบเศษขยะเยอะก็เลยทำให้แบบผมคิดว่าการเก็บของเก่าขายเนี่ยไม่น่ายากคนน่าจะทิ้งขยะกันเยอะปรากฏว่าหายากมากครับทุกคนขยะเยอะจริงแต่แบบมันไม่ใช่ขยะที่ขายได้เว้ยเป็นพวกกับเศษอาหารจะเยอะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ผมก็เลยแบบมานั่งพักที่ร้านคาเฟ่ครับทุกคนเนี่ยจำไว้นะค่าน้ำอะไรซื้อน้ำไป120 บาท2แก้วเดี๋ยวรอดูกันว่าหาของเก่าขายครั้งเนี้ยจะได้120 บาทคืนไหมจะกำไรหรือเปล่ายังไม่ได้เงินเลยสัตว์ขาดทุนแล้ว120พอดีว่าเมื่อกี้ ระหว่างที่แบบขอซื้อน้ำใช่ไหมพี่ก็แบบถามเจ้าของร้านเล่นๆว่าแบบเอ้ยเนี่ยมีเศษนู่นเศษนี่เหลือไหมพี่เขาบอกเขามีขวดแก้วเหลือพี่ก็ขอเขาพี่เขาก็ใจดีครับเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ได้
อ่า โชคดีของเราแล้ว
ใช่อ่ะก็รอน้ำแป๊บนึงร้อน
หมดแล้ว
โอเคครับทุกคนก็มีข่าวอะไรครับทุกคนร้านเขาเพิ่งแบบทิ้งขยะไปมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้แบบพวกแบบขวดกงขวดแก้วครับทุกคนเราก็ต้อง
หากันต่อไปขายได้แล้ว
อันนี้ถือว่าเยอะยันเตย
ก็น่าจะได้แหละสัก5 บาท
อะไรนะ
5 บาท
พี่บอกไว้ร้อยเลยเนี่ยเดี๋ยวไปเดินก่อนแล้วกันไปหาเก็บต่อก่อนครับทุกคนเอาให้สุดไป เยอะแล้วครับทุกคนขวดแบบนี้เยอะนะทุกคนเนี่ย มีงูปะเนี่ยกูโดนฉก
ไม่มี
มาอีกแล้ว ใครจะหยุดเขาได้สะบัดเข้าไปพ่อสาวผมมาแน่ๆ
เอ็มร้อยบนหัวด้วยแม่
ใครมันมาทิ้งกันตรงนี้วะเด็กดีนะครับอย่าทิ้งขยะแบบมั่วซั่วนะทิ้งลงถังนะครับอันนี้แบบเท่าที่ลองดูนะใครที่เก็บของเก่าขายนะครับหน้าเซเว่นคือแหล่งแบบแหล่งเงินแหล่งทองครับทุกคนเพราะเต็มเลยดูดิคือเลือกช้อปปิ้งได้เลยอ่ะอันนี้ขวดนมครับทุกคน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
แต่ไม่รู้ว่าได้ไหม เราไปเอาขยะหน้าเซเว่นเดี๋ยววะ
ผิดไหมวะ
เออผิดปะวะไม่กล้าวะเขาอาจจะแบบเก็บของเขาก็ได้ปะไป
ไป
เหนื่อยกูมาทำอะไรที่นี่
<laughs>
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราได้ของใหญ่มาครับทุกคนนี่ผมไปขอพี่เขาคือพอดีว่าพี่เขาเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกแบบบริษัทขนส่งเว้ยแล้วเขาเลยมีกระดาษลังเยอะแล้วเราก็แบบลองเข้าไปขอปรากฏว่าพี่เขาให้มาเท่านี้ครับทุกคนคือให้มาเยอะมากรวยอะไรอีดอก
อ่ะ ดูจงละ
<laughs> แล้วทุกคน
<laughs> ค่ากาแฟมาละ
กาแฟมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปหาต่อ
เออ
มีหน้ามาเสียงดัง โอ้ยนี่ไงเจอนี่กระดาษลังรวยกูรวยแล้วคืนเนี้ยใช้เงินยังไงให้หมดวะอุ้ยเยอะแล้วนะ
โอ้ยคือมาก
ทุกคนทำไปเล่นนะทุกคนเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่
อันนี้คือถ้าเกิดแบบคนเก็บขยะคนไหนจะมาเก็บแถวนี้นะครับซอยนี้ผมคุมแล้วครับทุกคนอย่ามาทับที่ผมนะครับขอร้องแบ่งพื้นที่แล้วมาหากินบ้างล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นใครจะมาเก็บก็เก็บนะครับผมไม่ได้อะไรลองไปค้นบ้านน้องนานาดีกว่า โอ้ยอันนี้ของบ้านน้องนานาครับกูไปเก็บข้างทางทำไมวะทำไมกูไม่มานี่แต่แรกวะไม่งั้นกูรวยแล้ว
เออ
อุ้ยรวยแล้วว่ะใส่ไม่ได้ทุกคน
โอ้ยได้แล้วค่ากาแฟได้แล้ว
ซื้อรถแล้วไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับบ้านน้องนานาตอนนี้ครับทุกคนรถเข็นผมเนี่ยไม่สามารถใส่เพิ่มได้แล้วครับทุกคนก็น่าจะเท่านี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาไปขายกันไกลปะ
6 กิโล
6 กิโล
6 กิโล
แล้วไปขายไงเต้ย
เราอาจจะต้องใส่รถพี่อะ
รถพี่เหรอ
<laughs> จะใส่ไป6 กิโลก็ไม่ไหวนะ
รถพี่เหรอถามจริง
<laughs> จริง
เรื่องที่บอก1 กิโลอ่ะ
1 กิโลร้านเขาปิดใช่
แล้วไม่บอกพี่ก่อน6 กิโล
<laughs> เครื่องเงินเพื่อเงิน
มันจะขายได้กี่บาทวะเนี่ยค่าน้ำมันกูยังไม่พอเลยเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าเนี่ยไปขายกันนะครับทุกคน
<laughs> ตอนแรกเกินคาดแล้วเนี่ยแต่ไม่คิดว่าพี่เป็ดจะหาได้เยอะขนาดนี้
ดูชำนาญนะเฮ้ยหรือว่าพี่มีพรสวรรค์ด้านนี้วะ
มาก พรสวรรค์ด้านนี้แล้ว
เออผมคิดว่าผมมีพรสวรรค์ด้านการหาขยะครับทุกคนเพราะว่าผมรู้ครับว่าคนทิ้งขยะที่ไหนกันเพราะกูก็ทำ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็เดี๋ยวเอาของขึ้นรถก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่บาท โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่ครับทุกคนร้านรับซื้อของเก่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้กี่บาทเสียงดังหน่อยนะครับทุกคนนี่คือของที่เราจะมาขายนะครับอ๋อนี่ครับทุกคนตรงนี้จะเป็นน้ำหนัก 8.9 กิโลนะครับทุกคนแค่แบบแค่กระดาษลังใครจะทำอาชีพนี้ก็ขายได้หมดนะครับทุกคนโล2โลเอาไว้ตรงนี้ครับทุกคนอันนี้เป็นพวกขวดแก้วครับทุกคน อ๋อขวดโลละบาท อ๋อเดี๋ยวโอเคครับพี่เก็บทั้งวันนะครับทุกคนเดี๋ยวดูกันได้กี่บาทชะตากรรมแล้วอะกระดาษลังโลละ 7.5 บาทแล้วก็พวกขวดกิโลละบาทตัดค่ากาแฟกูยังไม่ได้เลยมั้งอ่ะก็เดี๋ยวมาดูเงินกันครับทุกคนอ่ะโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการซื้อของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังกลับไปที่สตูเราอันนี้บอกก่อนนะครับว่าก่อนมาถ่ายเนี่ยผมได้ทำการติดต่อมาที่ร้านแล้วว่าแบบเนี่ยสามารถเอากล้องมาถ่ายได้ไหมแล้วทีเนี้ยที่เจ้าของร้านอ่ะเขาก็โอเคครับแต่ว่าเขาขอแบบไม่ให้ถ่ายติดเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยแบบอาจจะถ่ายได้แบบไม่ละเอียดเท่าไหร่อาจจะถ่ายได้ไม่เยอะนะครับเพราะผมต้องถ่ายแต่ผมไงแล้วก็ฟังเสียงพี่เขาเอาอ่ะก็เดี๋ยวขอตัวขับรถแป๊บแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปที่ออฟฟิศโอเคครับผมทุกคนเรามาสรุปกันละกันว่าได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับทุกคนมีบิลมาให้เพิ่งรู้นะการขายของเก่าอะไรเงี้ยมีบิลด้วยอ่ะดูบิลครับทุกคนก็มีเป็นกล่องนะครับ 8.9 กิโลนะครับกิโลละ 7.5 บาทก็ 8.9 กิโลเขาคิดมาให้ 66.7 บาทนะครับส่วนพวกขวดนะครับขวดต่างๆขวดพลาสติกอะไรเงี้ยกิโลละบาทเราได้มา3กิโลนี่ก็ได้ไป3บาทก็ได้เงินมาทั้งหมด69 บาทนะครับแต่ว่าเขาใจดีเป็น70ถ้วนแต่อันนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าร้านอื่นเนี่ยเขารับโลกี่บาทแต่จริงก็เงินดีนะเต้ยจริงปะ
ใช่ถ้าเกิดเราได้เยอะ
เพราะไม่คือผมไม่รู้นะว่าในคลิปแบบมันออกไปเท่าไหร่แต่ว่าที่เราเก็บจริงๆอ่ะเราแบบเดินหาพวกแบบเศษนู่นเศษนี่อ่ะผมใช้เวลาในการหาเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งป่ะถ้าเกิดผมจำเวลาไม่ผิดเนี่ยตอนที่แบบเราขนพวกลังกระดาษขึ้นรถเนี่ยตอนนั้นประมาณ 4 โมงครึ่งเพราะพี่ดูเวลาอยู่เท่ากับว่าผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งได้เงินมา70 บาทเอ้ยไม่แย่นะ
นี่
พาร์ทไทม์ชั่วโมงเท่าไหร่
35หรือเปล่า
ประมาณ35 บาทไหมเอ้ยก็ไม่แย่นะ70 บาทรวยนะถ้าเกิดเราทำทั้งวันทำแบบ full time มาเอาสัก12 ชั่วโมงแล้วได้500นะ
500เลยเหรอ
เนี่ยเอ้ยก็ไม่แย่นะ <laughs> แล้วก็อันนี้มี trick เจอ trick มาอย่างหนึ่งพอดีว่าผมเนี่ยไปถามที่เจ้าของร้านมาว่าแบบมันมีวิธีไหนไหมที่แบบทำให้เราได้เงินมากขึ้นอะไรเงี้ยคือมันมีวิธีอยู่ครับทุกคนลังกระดาษเนี่ยมันกิโลละ 7.5 บาทใช่ไหมสิ่งที่มันแพงสุดเนี่ยก็เป็นลังกระดาษถูกไหมแต่ว่าไอ้พวกขวดเนี่ยถ้าจะแบบให้ดีให้ได้ราคาจริงเนี่ยควรแยกครับคือถ้าทำอย่างนั้นอ่ะมันจะได้ราคาดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดทำเหมือนที่ผมทำโดยที่แบบเราไม่แยกอะไรแล้วไปชั่งเลยเนี่ยเขาจะคิดรวมเลยครับทุกคนเป็นแบบ
กิโลละบาท
เป็นกิโลละบาทหนึ่งคือเขาจะคิดรวมเลยก็มันทำให้เราเนี่ยได้ราคาน้อยลงนะครับก็ถ้าเกิดใครจะแบบสนใจอาชีพนี้ก็แนะนำให้เก็บแยกไว้แล้วก็ขายแบบเฉพาะอันดีกว่ามันจะได้ราคาดีนะครับผมทุกคนผลสรุปนะครับทุกคนจากการที่เราทำงานมาชั่วโมงครึ่งได้มา70 บาทนะครับเจ๊งครับทุกคนค่าน้ำมาแก้วละ60ถ้าเกิดกินคนเดียวเนี่ยผมก็จะเหลือ10
ค่าน้ำกี่บาท
บาทกูเสือกเลี้ยงเต้ย
<laughs>
เอาจริงพอมาทำอาชีพนี้รู้คุณค่าของเงินเลยคือแบบต่อไปนี้ผมจะประหยัดครับทุกคนผมจะไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายผมรู้แล้วครับว่าเงินเนี่ยแต่ละบาทกว่าจะได้มันมาเนี่ยมันยากเย็นแค่ไหนนะครับทุกคนเด็กคนไหนนะครับหรือใครก็ตามที่แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตเบื่อหน่ายอ่ะกูมีเงินแล้วอ่ะหรือแบบใครบางคนใช้เงินแบบวันนึงแบบวันละ 5-6 พันอะไรเงี้ยไม่เห็นคุณค่าของเงินคุณมาลองทำอะไรแบบนี้ครับทุกคนคือมันเหนื่อยนะมันไม่สบายครับทุกคนก็ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่เอามาเจอแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย